ยืนถวายความเคารพ
ฝั่งของมอปทุมกันบ้างครับผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งเป็นสรวุฒิกองล่าครับผู้เล่นหมายเลขสองโจซีมาผู้เล่นหมายเลขห้าธนงศักดิ์วงถมผู้เล่นหมายเลขหก นรงฤทธิ์คำเนตรหมายเลขแปดกิติเดชแทบทาครับหมายเลขสิบณัฐกิจฟองวิทูครับหมายเลขสิบเอ็ดบัณฑิตปาพ้นภัยครับยี่สิบห้าพรชัยเกตประโคนครับสี่ สี่รัฐกิจชนะนากับตันทีครับหมายเลขห้าสิบห้าณัฐกรย่าพรมครับอนัทธิกรย่าพรมครับขออภัยหมายเลขเก้าสิบเอ็ดเป็นปชยากิจ ตรงนี้สวยครับกิติเดชแทงช่องนี้อาครับลูกนี้หลุดเลยครับอาครับลูกนี้ปาเชียเข้าซ้ายซ้ายกับปาเชียยิงลูกนี้แล้วไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาจนได้ครับลูกนี้มาทุมขึ้นนำไปก่อนเลยเกมนี้ครับผู้มาเยือนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางปาเชียกิ่นแก้วครับเอาจนได้ครับนาทีที่ สิบ เจ็ดครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ ติด ภูมิตัดได้มาที่ราฟาเอลครับ ภูมิวางขึ้นหน้ามาเป้าที่อัตพลได้โขกแล้วลูกนี้โอ้โหตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตรงนี้ครับ แม่ ตัวสำรองลงมาเปลี่ยนเกมเลยครับได้ประตูในช่วงนาทีที่สามสิบหกกับทางสมุทรสงคราม และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับเป็นนั้นว่า ทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ครับมาเสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาถาวระหว่างสมุทรสงครามเอฟซีกับทางมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับ ทางผู้มาเยือนได้ประตูขึ้นนำไปก่อนกันในที่สิบเจ็ดครับจากทางปรัชญากิ่งแก้วครับและเจ้าบ้านมาตีเสมอได้ในที่สามสิบหกจากทาง อัตพลอาจจะสมิธครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็หมดเวลาการถ่ายทอดสดแล้วครับ วันนี้ผมพัฒนาบุญญาธาพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ